คลิปนี้มาต่อกันที่ก๊อก2เป็นเรื่องราวของน้องลิซ่าและก็น้องเชง ที่ล่าสุดได้มาทำ challenge ด้วยกันสำหรับเพลง Rockstar และก็ใช้เวอร์ชั่นที่รีมิกซ์เสียงน่ารักมากมายเลย
Gold teeth sitting on a dash, she a rock star, make your favorite singer wanna rap, baby.
หลายคนคงจะสงสัยค่ะว่า เอ๊ะสาวๆเต้นกันที่ไหน นั่นก็คือบ้านน้องลิซ่าที่เบเวอรี่ฮิลล์นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะเป็นจุดที่ใกล้กับเตาผิงนั่นเองนะ ที่น้องลิซ่าของเราไปซื้อน้องๆจากป๊อปมาร์ทนะคะ แล้วก็มาวางไว้บริเวณเตาผิง น่ารักมาก support ซึ่งกันและกันเสมอ เต้นด้วยกันก็ตั้งแต่โน่นนะเนาะ หมายถึงว่าเต้นด้วยกัน2คนนะคะเพื่อนๆ ตอนที่น้องลิซ่าใส่เสื้อทหาร แล้วก็เต้นLALISAด้วยกัน สู่วันนี้ที่ Rockstar ด้วยกันแล้วจ้ะแม่ ซึ่งน่าจะอยู่ที่วาระโอกาสด้วยเนาะ แบบว่าได้เจอกันช่วงไหนอะไรแบบนี้น่ารักมากมาย ฝากทุกคนเข้าไปชมกันเยอะๆนะคะ ซึ่งก็คาดว่าถ้าน้องเชงออกเพลงเดี่ยวเนี่ยน้องลิซ่าก็ support เช่นกันนะ น่ารักต่อกันจริงๆค่ะ ได้เห็นแล้วก็ปลื้มใจ เป็นความสัมพันธ์ของ member เมมใจเขาอยู่ด้วยกันมาทั้งชีวิตจริงไหมคะเพื่อนๆ สรุปว่าเจอกันที่บ้านน้องลิซ่าค่ะเบเวอรี่ฮิลส์แม่แม่แชร์ลิสก็คือดีใจกันใหญ่ขอบคุณนะคะ น้องแชงที่ support น้องลิซ่าของเรา
Head under my bed, think you're something out of my